สวัสดีครับ <coughs> พ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพรักสุผู้สุคนครับผม ฝนตกครับมื้อนี้ ฝนเซาจั่งสิไปครับ จั่งสิไปหาแนวอยากแนวกินครับ แต่ว่าหากยังบ่ฮู้จักครับว่าสิไปหาหยังครับ รอให้ฝนเซาซะก่อนครับผม ติดตามชมเบิ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวนำกัน ก่อนออกเดินทางครับ ป่นปลาดุกที่ว่าไปซิดได้มื้อนั่นแหละครับ ปลาดุกนา กับแกงตอของพรานเบครับ เพิ่นให้มาบ้านนะครับ ฝนตกอยู่ครับตอนนี้ยังไปไสบ่ได้เลยครับ ฝนเซาพู้นแหละครับ จั่งว่ากัน ฝนยังทันละเซาตกอยู่ครับ ก็มาเก็บเห็ดคือเก่าครับ เป็นมื้อที่ 7 ครับ มีแต่เห็ดบานครับ อันนี้เห็ดละโงกเหลืองครับ ย่างมาคราวหนึ่งก็มาพ้อดอกจูมครับ เห็ดละโงกขาวครับผม กำลังขึ้นมาครับ ฝนตก อุปสรรคในการถ่ายครับ ฝนตกแฮงดีครับ จั่งใดก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ มื้อนี้ฝนตกครับ เห็ดตะไคร้ก็เริ่มออกครับ ฝนตกแบบนี้ ดอกงามครับ เห็ดตะไคร้ หรือว่าเห็ดไข่บ้านเฮาครับ กำลังเริ่มออก เห็ดละโงกก็เบิดแหน่ครับ ก็สิพอได้อยู่ครับ แต่ว่าเห็ดตะไคร้นี่ผมว่าสิออกหลายนะครับ จะตกแห้งบ่แห้งพี่น้องเอ้ย น้ำจนไหลผู้ท่าท่าท่าเลยครับ แห้งครับ ถ่ายกัน ถ่ายคลิปถ่ายหยังก็ ยากนะครับลำบากนะครับมื้อนี้ มันฝนตกครับ จังไดก็ขอโทษหน่อยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมก็ได้ ครับผมมื้อนี้มีแต่เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดตะไคร้ เห็ดไข่เฮานี่ครับ สายอีสานเนี่ยเห็ดไข่ เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้ เอ้ดอกงามครับ ดอกจูมๆ ครับผม ล่างออกหลายครับ เป็นไงหมานอยู่บ่พ่อ
บ่
เอ้าขึ้นมาบ่ครับ
ผมก็มาเลย ได้อยู่
ได้น้อยเดียวครับ
โอ้
หมูเฮาขึ้นมาสิไปพากันไปทางไหนนี่ครับ
ฮะ
พากันไปทางไหน
เลาะขึ้นเนี่ยนะฮะ
ไปลาดงัวบ่
โอ้บ่ไปคนหลายว่า
ครับ
นอนน้ำมันนี่นะครับบ่มีเรื่อง
แม่นแล้วครับผมก็คือกันละ เฮ็ดหน้าอิดเฮ็ดหน้าแหลกออกพี่น้องเอ้ยโอ้ยเหยียบมุนเบิด จะได้ ครับ เฮ็ดดิน ดอกงามๆครับ เฮ็ดหน้าอิดหน้าแหลก แกงแซ่บ โอ้กำลังออกครับ ขึ้นมาเขาก็ได้ น้อยหนึ่งครับผม กำลังออก อีก 2-3 มืออาจจะเป็นเห็ดกอแดงครับออก ครับผมท่านผู้ชมหลังจากย่างมา โดนเติบครับมาพอเห็ดเหลืองครับ มาพอเห็ดเหลืองหมู่หนึ่งครับเห็ดเหลือง ใหญ่เติบครับดอกใหญ่พร้อม หลายเติบแล้วครับ ครับ หมู่ใหญ่เติบครับโอ้ยงามๆเลยครับท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ยคักแล้วคักแล้วไหม ว่าแม่นสิบ่ได้สิเนาะ พี่ครับโอ้ยแห่งดอกใหญ่ครับเนี่ย โอ้ย งามงาม นี่ครับ เต็มอ่องมือแล้วครับ ยอดเลย ครับ เหลือตา เหลือตาเขาเจ้าครับผม สู่ไผมานมันคือ คำเพิ่นว่าแหละครับ แข่งรถแข่งเรือแข่งใดพี่น้องเอ้ยแข่งโสวาสนาแข่งกันบ่ได้ตัว แม่นคำเพิ่นว่าลีตัวครับ มานบ่ครับ ได้หลายหลายครับพี่น้อง เกือบเต็มตาครับ นี่แต่ดอกงามๆ ใส่เพื่อนนั่นได้อยู่บ่
ได้อยู
โอ้เกือบ่เต็มตาเพื่อนครับ ในหน่อไม้เอาหน่อไม้พร้อมบ่ หน่อไม้ไล่หน่อไม้เมื่อยครับ
น้องไม่
ครับผมในมือนี้ผมก็สิงูโค้งตาวขึ้นนะครับพี่น้องเอ้ยในคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับว่า จารย์หลอดพาลุย สิพาลุยหยังแหน่ครับแต่ละมือ สำหรับคลิปนี้ครับขอจบกันเพียงเท่านี้เด้อครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ